ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำครับติดตามได้วันนี้ครับเราจะมาเกาะติดกันที่สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงไปอยู่พอสมควรนะครับเมื่อวานนี้ครับหุ้นไทยไปทำจุดต่ำสุดเนี่ย 1,430 ต้นๆก่อนที่จะมีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างและวันนี้ดัชนีก็ดูเหมือนว่าจะปรับตัวดีดกลับมาได้อีกเล็กน้อยนะครับแต่แน่นอนสถานการณ์ทั้งหมดยังไม่น่าไว้วางใจครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาติดตามปัจจัยที่กระทบกับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ดูนะครับมีหลายเรื่องครับอย่างเช่นภาพรวมของเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอาจจะยังฟื้นตัวได้ไม่ชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนอยู่ครับความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนนะครับประกาศออกมาก็ติดลบมา6เดือนติดต่อกันแล้วและอาจจะกดดันต่อความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนขณะเดียวกันการลงทุนของภาครัฐนะครับก็ดูจะมีความล่าช้าอยู่นอกเหนือจากนั้นครับต่างชาติและก็ผู้ลงทุนสถาบันช่วงหลังๆนี้มีการขายในหุ้นไทยค่อนข้างที่จะต่อเนื่องทีเดียวขณะที่ปัจจัยจากต่างประเทศนะครับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐก็อ่อนแอมากกว่าที่คาดนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่าง IBM อย่าง Apple เนี่ยนะครับรายงานผลประกอบการที่ไม่ดีเท่ากับที่นักลงทุนคาดหวังว่าจะเห็นขณะที่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนบ้านเราประกาศไปแล้วคือในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายแล้วบางธนาคารก็ดีกว่าความคาดหมายด้วยแต่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราคาดหวังได้ไม่เยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของกลุ่มนี้อาจจะย่อๆลงมาอยู่พอสมควรเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยนั้นแนวโน้มจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ครับเราจะไปติดตามกันต่อกับแนวโน้มการลงทุนในช่วงหลังจากนี้ติดตามผ่านช่วงหุ้นกับบล.ไอร่าครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะพูดคุยกันกับคุณนคร คลศรีชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล.ไอร่าให้เกียรติมาพูดคุยกับเราสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้นักลงทุนหาหุ้นลงทุนกันค่อนข้างยากพยายามจะดูว่ากลุ่มไหนพอจะลงทุนได้พี่นครเคยพูดถึงกลุ่มขนส่งว่าน่าจับตามองโดยเฉพาะกลุ่มเดินเรือตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไงครับ
จริงๆเท้าความตั้งแต่คราวที่แล้วนะฮะ
ครับ
ที่ผมอยากจะมานำเสนอคือกลุ่มขนส่งทางเรือ
ครับ
นะครับเหตุผลหลักๆก็คือหุ้นหลายๆตัวของกลุ่มขนส่งทางเรือเนี่ยราคาลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วแต่ปัจจัยอันนึงที่จะกระทบต่อกลุ่มขนส่งทางเรือคือดัชนีค่าระวางเรือ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับในระยะ1เดือนหรือว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยขึ้นมา ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จาก600กว่าเนี่ยมาประมาณ 1,100 นะครับนี่คือปัจจัยบวกสำหรับ
อืม ครับ
กลุ่มนี้นะครับส่วนปัจจัยที่2ที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับกลุ่มนี้ก็คือ ราคาน้ำมัน
ครับ
นะครับราคาน้ำมันเนี่ยกับ ในช่วงอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ที่หรือว่าแม้แต่1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะปรับตัวลดลงมา
ครับ
อีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยบวก
อืม อืมครับ ครับ
ปัจจัยที่3ค่าเงินบาท
อืม
ที่อ่อนค่า
ครับ
จากแถวๆ33บาทกว่าๆขึ้นมาเป็น34บาทกว่าๆ
ครับ
นะฮะ แล้วจะมาเป็น ผมว่าอีก35 36คง
มีความเป็นไปได้
เร็วๆนี้ นะครับคงมีความเป็นไปได้สูงนะซึ่งค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยนะฮะเป็นปัจจัยบวกสำหรับกลุ่มขนส่งทางเรือ
อืม ครับ เดี๋ยวลองดูภาพกันหน่อยครับว่าแนวโน้มเนี่ยทั้ง3เรื่องที่จะเป็นปัจจัยบวกของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับภาพล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
นะครับ
BDI หรือว่าค่าระวางเรือ Baltic Dry Index เนี่ย กราฟทางซ้ายเนี่ยครับ
ครับทางซ้ายเนี่ยนะครับจะเห็นว่าไอ้ตัว BDI เนี่ยนะครับ ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับค่าระวางเรือนะครับส่วนกราฟบนเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยเบรนท์เนี่ยที่ผมพูดถึงคือว่า
ใช่ ครับผม ครับ
นะฮะขึ้นไป60กว่าๆตอนนี้ถอยลงมา50กว่าๆนะครับแล้วก็แนวโน้มก็มีโอกาสที่จะลงไปแถวๆ50ต้นๆด้วย
อืม ครับต้นทุนก็จะลดลงเพราะว่าเรือนี้ต้องใช้น้ำมัน
ถูกต้ องนะครับส่วนค่าเงินบาทเนี่ยนะครับจากที่เคยคุยประมาณเดือนกว่าๆนะครับมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าตอนนี้ก็อ่อนค่าขึ้นมาถึง34บาทกว่าๆ
อืมครับ ครับ อ่าฮะ
35นะฮะ
ครับ
ซึ่ง3ปัจจัยอันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกสำหรับกลุ่มขนส่งทางเรือ
ครับ
หรือแม้แต่กลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย
อ่า
นะครับ
ค่าเงินบาทเนี่ยเพราะว่าบริษัทเดินเรือเขาได้รับรายได้เป็นรูปดอลลาร์
ถูกต้องครับ
คิดกลับมาเป็นเงินบาทก็จะได้เพิ่มขึ้นถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับแล้วถ้าสนใจจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นะครับต้องทำยังไงบ้าง
ถูกต้อง ใช่ครับ จริงๆหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมีไม่เยอะนะฮะจริงๆ
พูดมาก็นึกออกไม่กี่ตัวหรอก
ใช่ครับพูดมาก็จริงๆมันก็มีแค่2ตัวที่
ที่เป็นตัวใหญ่
เราที่เป็นตัวใหญ่ก็คือ
ครับ
TTA ที่เราอยากจะแนะนำ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตัว PSL Precious นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งราคาหุ้นของทั้ง2บริษัทนี้เนี่ยราคาลงมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆคือย้อนหลังไปประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วเนี่ย 4-5 เดือนเนี่ยฮะตัว
อ่ะฮะ
TTA เนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่แถวๆ
ครับ
22นะตอนนี้ลงมาแถวๆ13 บาท
อืม
นะฮะ
แต่เริ่มมีสัญญาณกลับตัวใช่ไหมครับ
13บาทนี้ เริ่มถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยนะฮะเราเริ่มเห็นมีสัญญาณกลับตัว
ครับ ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว กราฟหรือแม้แต่ตัว MACD หรือแม้แต่ตัว RSI เนี่ยเริ่มมี Divergence
อ่าฮะ
นะฮะส่วนปัจจัยพื้นฐานของตัว TTA เนี่ยตอนนี้เนี่ยซื้อขายกันประมาณ 0.75 เท่าของมูลค่าทางบัญชี
ถือว่าราคาไม่แพง
ไม่แพง
อืม
นะครับส่วนตัว Precious เนี่ยฮะ PSL เนี่ยนะครับ ก็กราฟคล้ายๆกันเคยวิ่งแถวๆ
ครับ
22นะฮะตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ 8-9 บาท 10 บาทนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็มาดูเครื่องมือทางเทคนิคนะฮะตัว RSI ก็เริ่มมีสัญญาณ
อืม
Divergence อีกนะครับตัว
ครับ
MACD ก็เริ่มมีสัญญาณ Divergence
ครับ
ขณะเดียวกันปัจจัยพื้นฐานมูลค่าทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.81 ต่อนะฮะ
อืม
0.81 เท่า
ครับ
นะราคาที่ซื้อขายกันอยู่ตอนนี้
ครับก็คือไม่แพงและกราฟก็
นะฮะ
support
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ลงทุนแบบไหนได้เป็นระยะยาวๆหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นๆดีครับ
จริงๆถามผมเนี่ย ผม recommend ให้สะสม
ครับ
นะฮะแล้วก็ถือยาวนิดนึง
อืม
นะครับเพราะราคามาลงมาอยู่ล่างๆแล้วนะฮะต้องรอต้องแต่ต้องควรจะถือยาว
ครับ ครับธุรกิจเดินเรือเนี่ยซบเซามานานหลายปีมากตอนนี้จะเริ่มกลับมาหรือยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นของเขาหรือยังครับ
นะครับ ผมว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะ เศรษฐกิจโลกเนี่ย ต้องการการบริโภค
อืม
นะฮะ
ครับ
สินค้าก็คงไม่หนี ธุรกิจเดินเรือที่จะขนส่งสินค้าจากที่นั่นไปที่นี่นะฮะเดี๋ยวถ้าเศรษฐกิจโลกกลับมาฟื้นตัวผมว่า
อืม ครับ มันก็จะกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองของธุรกิจนี้เอง
ใช่ครับแต่คงต้องใช้เวลานิดนึง
อาจจะไม่เร็วเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังได้ยินข่าวว่าประเทศนู้นประเทศนี้ก็ยังพอจะมีปัญหากันอยู่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับแล้วกลับมาที่ตลาดภาพรวมบางคนเนี่ยอยากลงทุนแต่ยังไม่มั่นใจตลาดตอนนี้พี่นครมองตลาดยังไงครับมองแนวรับไว้ลึกมากน้อยแค่ไหน
จริงๆตลาดเนี่ย เรามองแนวรับเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นมีเส้นประนะฮะ
ครับ
เส้นประตรงนี้ก็ประมาณสักแถวแถวหนึ่งแถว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 ตรงนี้แหละ 1,440 กับ
ครับ
1,400 1,450
ครับ
เส้นประตรงนี้เป็นเส้นประที่สำคัญเพราะเป็นแนวรับระยะยาว
อืม อืม
นะฮะซึ่งผมว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังทดสอบ
ครับ
2-3 วันนี้กำลังทดสอบเส้นนี้อยู่นะฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าเส้นนี้เนี่ยรับไม่อยู่เนี่ย โอกาสที่จะลงไปแถวแถว 1,400 ต้นๆก็มี
ครับ
นะฮะ
วัดใจอยู่เลยนั่นน่ะ
ก็วัดใจอยู่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จริงๆมาดูเครื่องมือทางด้านเทคนิคเนี่ยณระดับดัชนีตอนนี้เนี่ยตัว MACD เนี่ย
ครับ
ต่ำกว่า0นะฮะตัว RSI ก็น้อยกว่า50 ก็แสดงว่าโอเคในช่วงอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ผมว่าตลาดยังไม่ใช่ขาขึ้น
ครับ
นะฮะกำลังจะหาแนวตัวตลาดเองเนี่ยกำลังจะหาแนวรับอยู่ว่าโอเคตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่มันเป็น
ครับ อ่า
จุดสมดุล
ครับผม
นะครับ
ครับพี่นครปกติจะมองกราฟประกอบแล้วก็ต้องเอาปัจจัยพื้นฐานมาประกอบด้วยช่วงนี้ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนจับตาประเด็นไหนบ้าง
ผมว่า ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็คงไม่หนีเรื่อง เศรษฐกิจอเมริกา
ครับ
นะฮะซึ่ง เฟดเนี่ยคงจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อ่าฮะใช่พูดกันเยอะมาก
นะครับสิ่งที่ อันนี้คงหนีไม่พ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อค่าเงินบาท
ครับ อืม
ครับนี่คือปัจจัยอันหนึ่งส่วนปัจจัยที่2เนี่ยก็คือราคาน้ำมัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยต่างประเทศที่มีผลกระทบต่อบ้านเรา
ครับ
ส่วนปัจจัยที่3ปัจจัยภายในเนี่ยสิ่งที่ผมติดตามก็คือเรื่องภัยแล้ง
ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ย โอเคในระยะถ้าฝนมาช่วงเดือนนี้2เดือนนี้
ก็ยังพอไหวอยู่
ก็ยังพอไหวอยู่แต่ปัญหาที่มันจะตามมาในปีหน้าเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าโอเคต้นทุนน้ำเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยจะพอสำหรับปีหน้าหรือเปล่า
อืม อืม
นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อ รากหญ้า
ครับ
นะฮะพอมีผลกระทบต่อรากหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็คือตัว C มันจะไม่เดิน
อืม การบริโภคหายไป
หายไปสุดท้ายก็จะกลับมามีผลกระทบต่อ NPL
อืมครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยผมว่าก็จะพอประทังได้
ครับ ก็คือพี่นครจะแนะนำให้เราดูภาพเศรษฐกิจใหญ่ด้วยแล้วก็ดูทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเพื่อมาประเมินภาพของการลงทุนแล้วกลับมาที่กลยุทธ์การลงทุนแล้วครับควรจะรอไหมหรือว่าซื้อเลยหรือว่ายังไงดี
นะครับ ครับ ผมว่ามันมีหุ้นหลายๆบริษัทอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะเป็นจังหวะที่สะสม
ครับ อืม
นะครับโอเคราคาน้ำมันลดลง
ครับ
ค่าเงินบาทอ่อนขึ้น
ครับ
นะฮะอันนี้ดีต่อกลุ่มขนส่งทางเรือ
ครับ
นะขณะเดียวกันก็ดีต่อกลุ่มการท่องเที่ยว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินต้นทุนต่ำ
ครับ
นะครับ
ก็ลองดูว่าอันไหนได้รับอานิสงส์เลือกธีมก่อนว่าบริษัทไหนกลุ่มธุรกิจไหนเนี่ยเหมาะสมกับการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้แล้วก็เลือกหุ้นและอาจจะดูกราฟทางเทคนิคนะครับที่คุณนครเนี่ยแนะนำอยู่เรื่อยๆเนี่ยประกอบกันไปด้วยเพื่อหาหุ้นที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในช่วงเวลานั้นๆนะครับเราจะได้แข็งแรงกว่าตลาดตลาดลงเนี่ยหุ้นเราอาจจะไม่ลงก็เป็นได้นะครับครับวันนี้ขอบพระคุณพี่นครนะครับ
ถูกต้องครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ในช่วงนี้ครับมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับปตท. GC เขาจัดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อมหัศจรรย์ปิโตรเคมีนะครับชิงทุนการศึกษารวม 270,000 บาทนะครับน้องๆหนูๆนะครับดูกันในรายละเอียดครับเพราะว่า PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเขาเชิญชวนนะครับเยาวชนในระดับประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาทั่วประเทศมาร่วมโครงการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อมหัศจรรย์ปิโตรเลียมนะครับชิงทุนการศึกษา 270,000 บาทครับศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับได้ทาง Facebook ครับ PTTGC มหัศจรรย์ปิโตรเคมีหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.pttgcgroup.com นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดใบสมัครพร้อมกับส่งว่าภาพวาดนะครับภายใต้หัวข้อมหัศจรรย์ปิโตรเคมีครับใช้ความคิดสร้างสรรค์กันได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไปรษณีย์ ประกวดวาดภาพมหัศจรรย์ปิโตรเคมีตู้ปน16ปนสจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 เปิดรับผลงานตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง 21 สิงหาคม 2558 แล้วก็จะประกาศผลกันวันที่ 3 กันยายน 2558 นะครับน้องๆหนูๆที่สนใจหรือว่าผู้ปกครองที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-511-4178 ครับโครงการดีๆแบบนี้จากปตท. GC ก็อย่าลืมเข้าร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าใครที่เป็นโรค Office Syndome นะครับเดี๋ยวเรามีคำแนะนำจากคุณหมอมาฝากกันครับ
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือยตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือนมีช่วยตอนเจ็บป่วยมีให้ลูกหลาน retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือยตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือนมีช่วยตอนเจ็บป่วยมีให้ลูกหลาน retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงรวยสุขภาพนะคะกับดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าบรรดามนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะทุกคนค่ะมักจะมีอาการปวดไหล่หลังนะคะหรือแม้กระทั่งคอนะคะพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของนายแพทย์ปิยพันธ์ธาราณัติค่ะสาขาศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ
วันนี้เราคุยเรื่องยอดฮิตเลยนะคะสำหรับโรค Office Syndome ค่ะคุณหมอถามก่อนว่าสาเหตุสำคัญหรือพฤติกรรมอะไรที่ทำให้คนที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยเป็นโรคนี้กันนะคะคุณหมอ
พวกนี้นี่มีสาเหตุ ร่วมกันประมาณ 3 อย่างนะครับอันที่
อือหือ
1 ก็คืออย่างที่น้องบอกก็คือว่าพฤติกรรมการใช้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยผิดปกติไปนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือลักษณะการใช้กล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งซ้ำๆกันเป็นเวลาต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ค่ะ
อันที่2นะฮะก็คือเรื่องของคุณภาพกล้ามเนื้อเอง
อืม
ที่อาจจะขาดการออกกำลังกายไม่สามารถใช้กล้ามเนื้อได้ติดต่อกันนานๆล้าง่ายว่างั้นนะครับ
ค่ะ
อันที่3ก็คือว่าเรื่องของความเครียด
อืม
อันนี้ก็เป็นสาเหตุเสริมอีกอันหนึ่งนะ
อืม
คนที่มีภาวะเครียดเนี่ยก็ทำให้ กล้ามเนื้อมีการตึงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การพักผ่อนน้อย
อืม
ก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีเวลาในการพักผ่อนได้คลายตัวเอง
อื
ประกอบกัน3 อย่างนี้ทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้น
ม น้ำหนักส่วนไหนมากกว่ากันคะอาจารย์สามปัจจัยนี้
ผมว่าก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยพฤติกรรมการใช้กล้ามเนื้อที่ผิดแผกปกติเนี่ยก็ทำให้มันเป็นได้บ่อยขึ้นครับผม
ค่ะ อาการแบบไหนที่บ่งชี้ว่าคนนี้แหละเป็น Office Syndome แล้วคะคุณหมอ
ก็อันดับแรกนะคือตำแหน่งก่อนตำแหน่งก็คือคอบ่าไหล่สำคัญที่สุดเลยเจอบ่อยสุด
อืม
คอบ่าไหล่นะฮะ
อืม ตรงนี้เลยนะคะสามส่วนเลย
แล้วก็ใช่เรียงไปเลยคอบ่าไหล่นะฮะ
อือหือ
ก็จะมาด้วยเรื่องปวดเรื่องตึงเรื่องเมื่อยนะครับบางทีอาจจะไม่ให้ที่คอบ่าไหล่อาจจะร้าวไปได้อาจจะร้าวไปที่ต้นแขนหรือว่าไปกลางหลังเราไปถึงเอวพวกนี้นะฮะ
อืม เป็นหลัง อืมโอ้
และพวกนี้ก็มีลักษณะสำคัญคือเป็นหาย
ค่ะคือไม่ได้เป็นตลอด
นะครับ บางทีก็ดีขึ้นบางทีก็หายไปสัมพันธ์กับกิจกรรม คือส่วนใหญ่คนไข้หรือว่าคนที่มาหาผมเนี่ยก็มักจะบอกได้แล้วว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับอย่างเช่นการทำงานนานๆหรือว่ายืนนานๆขับรถนานๆก็จะบอกตัวเองได้
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ที่หลังเนี่ยก็จะมาเวลานั่งนานๆก็จะปวดลงมาที่หลังได้บ่อยครับผม
ค่ะ ป้องกันยังไงดีคะคุณหมอสำหรับใครที่หลีกเลี่ยงการทำงานในออฟฟิศไม่ได้
ก็ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่อันดับแรกคือเรื่องของพฤติกรรมการใช้กล้ามเนื้อนะฮะอันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
text neck syndrome คงเคยได้ยินใช่ไหมคนที่ทำงานแล้วชอบอะไรก้มทำอะไรบ่อยๆนี่ก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม อือหือ ครึ่งชั่วโมงนะคะ
เพื่อเปลี่ยนมาเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนท่าทางพวกที่ทำออฟฟิศนะฮะ
อืม
ผมอยากก็แนะนำผมไม่แนะนำให้คนไข้หรือว่าคนที่มาทำงานบ่อยๆเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมง
อืม
เปลี่ยนอิริยาบถลุกมาเหยียด
ค่ะ
อะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของการปรับ เก้าอี้ปรับโต๊ะทำงานให้ถูกลักษณะถูก
อืม ยังไงคะคุณหมอ
ergonomic นะครับเก้าอี้ก่อนเนี่ยต้องพิงให้ถึงกลางหลัง
อ๋อ ถ้าไม่มีก็ควรมีหมอน
บางคน หาหมอนเล็กๆมาสอดนะครับ แล้วก็ปรับเก้าอี้ให้สูงขึ้นในระดับ
อืม
ที่พอเรานั่งปุ๊บเนี่ยเท้าถึงพื้นแตะถึงพื้นไม่ใช่ว่ายงๆหรือว่าเตี้ยไปทำให้เข่างอ
อืม ไม่ได้ต้องพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนมือก็ต้องมีพนัก
พิง
วางแขนแล้วก็ระดับเดียวกันนั้นก็จะเป็นตำแหน่งของคีย์บอร์ด
วาง อ๋อไม่ควรสูงกว่า
อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีหรือว่าเราต้องงอข้อมืออย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะครับ
อืม
แล้วก็จอ ก็ไม่ควรจะต้องก้มคอ หรือหันคอที่เจอบ่อยคือต้องก้มคอนานๆบางคนจะยกขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานก็ให้ตรงอย่าให้เอียง
ให้พอดีกับสายตา
ถูกต้องครับอย่างเงี้ยง่ายๆดูแค่นี้
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของคุณภาพกล้ามเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายนะเปลี่ยนอิริยาบถ
ต้องเฉพาะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อไหมคะ
ออกกำลังกาย ก็มี ง่ายๆมี2กลุ่มครับออกกำลังกายเนี่ยก็คือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงทั่วๆไปก็คือ aerobic exercise บางคนอาจจะถนัดไปออกเข้ายิมว่ายน้ำขี่จักรยานกำลังฮิตนะขี่จักรยานนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันที่2กลุ่มที่2ก็คือเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะในมัดที่เขามีปัญหาอยู่คือคอบ่าไหล่ก็จะมีท่าบริหารเฉพาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เรื่องของความเครียดอันนี้ก็ต้อง
<laughs> จัดการตัวเอง
แล้วแต่คนนะครับจากการตัวเองอาจจะไปเที่ยวไปอะไรพักผ่อนหย่อนใจบางคนก็ถนัดนั่งสมาธิอันนี้ช่วยได้เยอะครับผม
ค่ะแล้วถ้าคนที่เป็นแล้วนะคะบางคนเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นนั่งก็เจ็บยืนก็เจ็บนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยการปรับพฤติกรรมก็อาจจะช่วยได้แค่ระดับหนึ่งวิธีการรักษาที่คุณหมอใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ทำอะไรกับคนไข้บ้างคะ
คือโดยส่วนใหญ่ก็ลักษณะ Office Syndome เนี่ย ก็ประมาณเกินครึ่งนะครับที่จะหายเองได้ประมาณ 50%
อ๋อ ก็คือแค่ปรับพฤติกรรมก็หายได้
ใช่แล้วก็อาจจะถ้าเกิดปวดมากก็ใช้ความเย็นปวดก็ประคบเย็นก่อนให้อาการปวดเนี่ยจะช่วยให้ไวขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นใช้ความร้อนเพื่อให้การอักเสบของกล้ามเนื้อเนี่ยหายไวขึ้นนะครับโดยทั่วไปก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งทีนี้ถ้าเกินอาทิตย์
อืม
หรือว่าเป็นหายหายบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำให้มาพบแพทย์ดีกว่าครับเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
Office Syndrome เสมอไปต้องหาสาเหตุอื่นอย่างเช่น
อืม
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่ามีภาวะเสื่อมอะไรของข้อต่อหรือเปล่าซึ่งก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ดีกว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นนานเกินหรือว่าเป็นซ้ำๆบ่อยๆนะครับ
ความรุนแรงของ Office Syndome นะคะถ้าเป็นแบบเรื้อรังคุณหมอว่า ความน่ากลัวหรือว่าโรคต่างๆที่จะตามมามีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกก็ต้องย้ำไว้ก่อนว่า ภาวะนี้ไม่ทำให้เกิดเรื่องของอัมพาตหรือว่าเสียสมรรถภาพอะไรนะครับเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่กังวลเรื่องนี้ที่จะมาหาผมเนี่ยกลัวมากเลยยืนยันว่ามันไม่เกิดแน่นอน
อืม ค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
แต่จะมีปัญหาได้คือเรื่องของความปวดเรื้อรังเนี่ย แน่ๆคือเครียด
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อไหร่จะหายสักทีแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวัน
อือหือ
แล้วก็เรื่องของการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะว่าปวดกลางคืนเจอบ่อยและบางทีเนี่ยคนไข้กินยาเองอะไรหรือทานยาต่อเนื่องก็จะมีผลข้างเคียงของยาเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรักษาเนิ่นๆหรือว่ามาหาสาเหตุมาคุยกับแพทย์สักหน่อยถ้าเกิดเราเป็นนานเกินไป
อืม ค่ะ อ๋อ อือหือ
นะครับ
ดีที่สุดคือปรับพฤติกรรมนะคะอยากฝากให้กับพนักงานออฟฟิศทุกคนนะคะในการที่จะดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะยังไม่เป็นเป็นแล้วอยากจะปรับพฤติกรรมยังไงบ้างคะคุณหมอทิ้งท้าย
ถูกต้องครับ ก็ต้องสนใจตัวเองให้มากขึ้นนะครับดูว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมันมีอะไรที่ไปทางเสี่ยงไหม
ค่ะ อือหือ
ทำงานนานเกินไหมนะครับหรือว่าคุณภาพกล้ามเนื้อเราเป็นยังไงออกกำลังกายมากน้อยไปหรือเปล่าการนอนเป็นยังไงบ้างนะครับหลายอย่างประกอบกันเนี่ยเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถรักษาโรคนี้ด้วยตัวเองได้ครับผม
อืม ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย3ปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้เราเป็นโรคเนี่ยนะคะเราก็สามารถแก้ที่ปัจจัยนั้นๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเราใช้กล้ามเนื้อ
ถูกต้องครับ
มากเกินไปนะคะกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะรวมถึงเรื่องของความเครียดด้วยนะคะเรารู้ตัวเราเองดีที่สุดวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสำหรับคุณหมอที่มาแนะนำให้กับเราค่ะนายแพทย์ปิยพันธ์ ธาราณัตินะคะสาขาศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลวิภาวดีขอบคุณคุณหมอมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หมดเวลาของช่วงรวยสุขภาพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีในรายการรวยหุ้นแบบนี้ค่ะส่วนตอนนี้นะคะดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและคุณหมอนะคะพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ